ครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผมก็วันนี้มา รับมอบส่งมอบนะผมก็เป็นตัว XL ตัวเตี้ยนะผมตัวนี้ ก็ ลูกค้าชื่ออะไรนะครับ
ชื่อณัฐวัฒน์นนท์ไกรครับ
อ่าชื่อณัฐวัฒน์นะครับคุณณัฐวัฒน์นนท์ไกรนะผมลูกค้ามาจากจังหวัดไหนนะครับ
ครับผม มาจากจังหวัดสระแก้วครับผม
มาจากจังหวัดสระแก้วนะครับ แล้วก็ลูกค้าทำอาชีพอะไรนะครับ
เอ่อเป็นพนักงานแฟลชเอ็กเพรสครับ
อ๋อเป็นพนักงานแฟลชนะครับผมส่งพัสดุนะครับผมตัวนี้ก็พอดีเลยตอบโจทย์เลยนะครับผมกับตัว XL ตัวเตี้ยอันนี้นะครับผมลูกค้าก็จะใช้ส่งพัสดุ
ส่งพัสดุครับ ครับผม ได้
ตัวนี้ลูกค้าได้โปรโมชั่นเป็นยังไงบ้างครับ
เอ่อได้โปรโมชั่นซับดาวครับพี่
อ่าฮะก็ฟรีดาวน์ใช่ไหมครับฟรีดาวน์ให้นะผมวันรับรถไม่ต้องจ่ายเงินนะผมตัวนี้ก็
ฟรีดาวครับผม ฟรีดาว
โปรโมชั่นนี้นะผม ได้จริงเนาะครับ
ได้จริงครับผม
โอเคนะผมร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับลูกค้าบอกยืนยันนะครับผมก็ถ้ายังไงก็ขอขอบคุณมากนะผมแล้วเจอเราทางช่องทางไหนนะครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม เจอใน Facebook ครับผม
อ๋อใน Facebook เพจ
Facebook ก่อนแล้วก็เพจ
ฟอร์ดแจกแหลกเนาะ
ใช่ครับผม
ใช่ครับทางเพจฟอร์ดแจกแหลกนะครับผมถ้าเกิดท่านใดสนใจก็สามารถ เข้าไปดูได้ครับทางเพจนะครับผมวันนี้ก็ขอขอบคุณลูกค้ามากนะผมที่ให้ความไว้วางใจนะที่มาออกรถกับเราถ้ายังไงขอลูกค้าฝากไว้สักนิดหนึ่งนะผมถ้าเกิดว่าอยากจะได้รถไว้ใช้งานแล้วก็โปรโมชั่นดีๆแบบนี้จะต้องซื้อที่ไหนนะครับ
ครับผม ครับ เอ่อที่เอ่อ
เพจ
เพจ
ฟอร์ดแจกแหลกนะครับ
ฟอร์ดแจกแลครับผมใน Facebook ครับพี่
โอ โอเคนะผมก็ขอให้ลูกค้าเดินทางปลอดภัยนะผมก็ทำกิจการขอเจริญรุ่งเรืองนะผมก็ขอบคุณมากนะครับ
ครับ ครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีครับ